สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเหรียญหลวง พ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเจริญพรบนนะครับ ยันสวนมหาเศรษฐีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตลับสีน้ำเงินนะครับผม เรามาชมภายในเลยนะครับ เหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เจริญพรบนนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ โบสีขาวนะครับ ด้านล่างจะเป็น ชื่อหลวงหลวงพ่อนะครับ หรือหลวงปู่พัดนะครับ ด้านข้างโบซ้ายขวาจะเป็นเลขเก้านะครับ แล้วก็ยันตรงหน้าอกด้านซ้ายนะครับของหลวงปู่นะครับ รุ่นเจริญพรบนนะครับ ซึ่งวัดจัดสร้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เจริญพรบนยันสวนนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ด้านหน้าเหรียญมีความคมชัดนะครับ เหรียญจะมีขนาดเล็กกว่าเหรียญ รุ่นเมตตามหาโภคทรัพย์นะครับ จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ จะเล็กลงมาหน่อย เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงลงยาน้ำเงิน โบขาวนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ขอบตัดมีความคมนะครับ ความคมนะครับ ด้านหลังเป็นยันสวนนะครับ เลขโค้ดสองศูนย์ห้า สามนะครับสองศูนย์ห้าสามนะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ราคาไม่ค่อยสูงนักนะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยไม่เกิน ไม่เกินห้าร้อยเช่นเดียวกันนะครับ แต่มีความคมชัดและสวยงามมากครับ เจริญพรบนวัดจัดสร้างนะครับ ยันสวน เลขโค้ดสองศูนย์ห้าสามนะครับ ผิวจะออกมันกระจกหน่อยครับ ทองแดงกระจกเลยนะครับ อาจจะสะท้อนนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิป เจริญพรบนยันสวนนะครับ วัดจัดสร้างนะครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเหรียญเก๊เข้ามานะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ